เพื่อที่จะได้อยู่กับพ่อแม่ในระหว่างที่กรูตั้งใจทำธุรกิจดันเจียนวันหนึ่ง เอ๋ ยังพาเพไม่ใช่เงินจริงเหรอคะ ถ้าต้องใช้จริงๆต้องแลกเป็นเงินสดก่อนจ้ะแต่ถ้าแลกเงินก็ต้องมีบัญชีก่อน กรูยังเด็กเกินกว่าที่จะเปิดบัญชีได้นะจ๊ะ มาเล่นเกมธนาคารแล้วเรียนรู้จากเกมไปก่อนดีไหมจ๊ะ กรูไม่มีใบอนุญาต hunter เลยทำธุรกิจได้แค่ในยองพามาร์เก็ต เงินยี่สิบล้านวอนของฉัน ยองพาเพของฉันยี่สิบเอ็ดล้านเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย โอ พี ที่ทำมาสูญเปล่าหมดเลย อุ๊ยออนจูริมนี่นะ ออนจูริมไปให้สัมภาษณ์ด้วยเหรอ อ๋อจริงด้วย ยังครองอันดับหนึ่งอยู่เหรอเนี่ย สมแล้วก็มีใบหน้าเข้าขั้นพระเจ้าพอๆกับ skill เลยนี่เนอะ คงเป็นอันดับหนึ่งไปตลอดกาลแน่เลย หืมกรูก็อยากดูทีวีด้วยเหรอจ๊ะ รายการ Special Hunter วันนี้มีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาด้วยค่ะ กิลระดับ top ของเกาหลีใต้ที่ไม่มีใครเทียบได้ คุณออนจูริมหัวหน้ากิลฮยอนอักค่ะ ถ้าพูดถึงฮยอนอักก็คงต้องนึกถึงศูนย์กลางของเหตุการณ์ต่างๆใช่ไหมล่ะคะ มีคนบางกลุ่มที่มองสมาชิกกิลบางคนในแง่ลบเพราะพฤติกรรมเสี่ยงๆคุณหัวหน้ากิลมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้คะ กิลฮยอนอักให้ความสำคัญกับเสรีภาพและคุ้มครองสมาชิก นั่นคือหน้าที่ของกิลและผมในฐานะหัวหน้ากิล จึงจะปฏิบัติตามกฎนี้อย่างเคร่งครัด คำถามที่คุณถามมานั้นอยู่นอกเหนือจากสิ่งที่ผมจะให้คำตอบได้ ละ เรื่องที่ว่าฮยอนอักก้าวข้ามเส้นหรือเปล่าควรไปถามศาลมากกว่านะ ไม่ใช่มาถามผมสศาลเหรอคะ โหพระเจ้านี่มันคำพูดระดับที่ทำให้รายการสะดุดเลยนะ การคุ้มครองเสรีภาพ ว้าว แถมกิลก็จะช่วยจัดการงานที่คนเดียวทำไม่ได้ด้วย งั้นจะช่วยเปิดบัญชีให้ด้วยได้ไหมนะ เออ <laughs> ถ้าอย่างนั้นคุณหัวหน้ากิลคะ มีอะไรที่อยากจะบอกกับ hunter ที่อยากเข้าร่วมกิลฮยอนอักไหมคะ เออ ถึงจะมีคนส่งใบสมัครเข้ามาเยอะก็จริง แต่ฮยอนอักไม่ได้สนใจว่าคุณเป็นใคร หยุดส่งใบสมัครมาเถอะ ถ้าถ้าอย่างนั้นขอแค่นิดเดียวได้ไหมคะว่าฮยอนอักต้องการคนแบบไหนขอแค่คำตอบสั้นๆอีกแค่นิดเดียวนะคะ เออ ถ้าระดับ S ใหม่ๆเราอาจจะพิจารณา ซื้ออุปกรณ์สำหรับผู้ปลุกพลังได้ที่ Hunter Market รับประกันสินค้าของแท้ช็อปได้อย่างสบายใจแน่นอนค่ะ สมาคมโฆษณาสาธารณประโยชน์แห่งองค์กรการดูแลผู้ปลุกพลัง ก็เท่ากับไม่อยากรับใครเข้ามาเลยไม่ใช่เหรอ หน้าตาดี แข็งแกร่ง การพูดจาดี แต่ทัศนคตินี่ คุณครูคะ กรูมีคำถามค่ะ ไปที่นี่ยังไงเหรอคะ อาคารสำนักงานใหญ่ กิลฮยองอัก ช่วยปักหมุดในแผนที่มือถือให้หน่อยค่ะ รีบวิ่งมาเลยหลังโรงเรียนเลิก ยืนจ้องแบบนั้นมาสิบนาทีแล้วนะ เด็กนั่นเป็นลูกของพนักงานเราเหรอ ฮันเตอร์ชินายอน เธอแอบไปมีลูกตอนไหน ฉันต่างหากค่ะ ที่คิดว่าหัวหน้ากิลแอบไปเป็นพ่อคนตอนไหน ไม่มีทาง หรือว่าเป็นผลลัพธ์จากความรักและการต่อสู้ที่เข้มข้นกับหัวหน้ากิล แม้แต่ในฝันฉันก็ไม่เคยมีความรักหรือการต่อสู้เข้มข้นกับใครนะสวัสดีค่ะ หนูชื่อฮันกรู ห้องลูกเจี๊ยบโรงเรียนอนุบาลซาบงค่ะ เธอเข้ามาที่นี่ได้ยังไง หนูมีธุระสำคัญค่ะ มาหาพ่อแม่ใช่ไหม เดี๋ยวฉันช่วยประกาศหาให้ ไม่ใช่ค่ะ กรูมาที่นี่เพราะเรื่องอื่นค่ะ คุณหัวหน้ากิวคะ ช่วยรับกรูเข้ากิวด้วยค่ะ รับเข้ากิวเหรอ ก่อนหน้านี้ก็มีเด็กที่อยากเป็นฮันเตอร์มาขอเข้ากิวอยู่บ่อยๆ แต่เธอเป็นคนที่เด็กที่สุดเลยนะ ช่วยส่งเด็กหลงทางคนนี้กลับบ้านหน่อย เอ๋โธ่ไม่ใจร้ายกับเด็กไปหน่อยหรอคะ ก็ต้องทำแบบนี้เด็กจะได้ไม่กลับมาอีก วันถัดมาถึงหนูจะยังเด็ก แต่หนูก็เป็นผู้ปลุกพลังค่ะ ด้วยการปรับความสามารถด้านความคิดจากระบบ หนูสามารถปฏิบัติงานระดับสูงได้ และหนูมีความสามารถที่ตรงกับคุณสมบัติที่กิลฮยอนอักต้องการด้วยค่ะ โอ้โห หนูกรูนี่ เก่งจัง นำเสนอได้ดีขนาดนี้เลย ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ที่ห้องทำงานของฉัน กลายเป็นที่จัดแสดงของเด็กอนุบาล สุดยอด ฮันเตอร์ชินายอน ใครบอกให้พาเด็กเข้ามาในห้องทำงานฉัน ไม่มีอะไรทำหรือไง อุ๊ย ใช่ค่ะ ว่างมากเลยค่ะ รู้ได้ยังไงคะ แล้วก็น้องกูน่ารักออกนี่คะ จะไปก่อเรื่องที่ไหนก็ไปเถอะ แต่ห้ามมาวุ่นวายในห้องทำงานของฉัน เฮ้อ ต่อไปนี้ เธอเข้าไปในห้องทำงานของฉัน เฉพาะมีเรื่องสำคัญก็พอ แล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะคะ หนูกรูจ๊ะ มองมาทางนี้หน่อยสิ อาย น่ารักจัง รับกรูเข้ากิลนะ เฮ้อ อ่ะ นี่ ลองอ่านดูสิ ฮะ แอปเปิ้ล ตกรอบ เอ๊ะ กรู ตกรอบเหรอ?